ก็วันนี้จะมาทำในส่วนของ Tutorial Fillet นะครับ ก็ให้กดตรงนี้เพื่อที่จะเปิดไฟล์ของ ชิ้นงานนี้ออกมา ก็ใช้ Fillet ปรับเป็น Face Fillet นะครับ ก็ Face Set 1 อยู่ช่องแรก ส่วนที่2ไปข้างล่างนี้ จริงๆจะเป็นรูปนี้นะครับ แต่ว่า ผมทำไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เซฟไว้ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับ ก็ เราจะใช้ Fillet อันแรกช่องนี้ คลิกไปที่ด้านนี้ ส่วนช่องที่2นะครับ คลิกไปตรง ล่างๆอันนี้ แล้วก็ เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น Hole Line ส่วนช่องนี้เส้นที่เราจะใช้ก็คือเส้นนี้นะครับ ข้างล่างสุดก็คือตรงนี้ ผมก็จะเป็นโค้ง แล้วก็ Save the Part มันก็กลายเป็นอันนี้นะครับ ส่วน แล้วก็ ใช้ Fillet นะครับ โดยจะใช้เป็น Constant ก็คืออันนี้ แล้วก็ จะเลือกมุมนี้ ไปเป็น 5 ครับ กด Full Preview ก็เห็น พวกนี้ครับ ส่วนอันนี้ มุมด้านนี้เราจะทำเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า จะเปลี่ยน Radius ให้กลายเป็น 2 แทน ก็ได้ออกมาเป็นตามรูปนี้นะครับ ต่อไป ใช้ Fillet เลือกที่มุมนี้นะครับ ใช้เป็น Constant คือปรับไว้แล้ว จะเลือกเป็น Asymmetric คืออันนี้ Distance แรกจะพิมพ์ 1 ส่วนที่2จะพิมพ์ 2แล้วก็ใช้อันนี้นะครับ เพื่อที่ทำให้มัน ขนาดใหญ่ขึ้น ก็กลายเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ hidden line remove แล้วก็ ปรับให้เป็นอย่างนี้ จากนั้นใช้ fillet เลือกไปเป็น fillet แบบที่2เนี่ยครับ จากนั้นเราจะเอา tangent propagation ออก แล้วก็เลือก เส้นตามนี้นะครับ ข้างล่างเราจะเลือกเป็น symmetric จากนั้น เราจะให้ทั้งหมดนี้เป็นขนาด radius 1.5 นะครับ ก็ set all ไป แล้วก็อันที่ 1 และอันที่ 5 จะให้เป็น 1 แทนนะครับ ก็กด Ctrl ค้าง เลือก V1 แล้วก็ V5 ครับ จากนั้นกดอันนี้เป็น 1 ก็จะเป็นตามรูปนะครับ อันนี้เป็น 1 เป็น 1 ที่เหลือจะเป็น 1.5 ก็กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ เปิด ให้เป็น เงาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ใช้มิติเราจะทำให้เป็น mirror ก็คือสะท้อนออกมานะครับ ก็เฟรมนี้จะเลือกเป็น ด้านขวานะครับ แล้วก็ body นี้เราจะ เลือกให้หมดเลยนะครับ กด เลือกให้หมดแล้วก็กดนะครับ ก็ใช้เป็น body to mirror นะครับ เลือกทั้งก้อน กด ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ มันคือสะท้อนด้านนี้ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อได้ไปติดอย่างนั้นก็กด fillet ก็เลือกมุมนี้นะครับ เลือก constant ก็คือ อันแรกนี่ครับ ใต้ Fillet Parameter จะตั้งรัศมีเป็น 5 แล้วก็ให้อันนี้มันขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวกดติ๊กถูก ก็ได้เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ ก็กด Back Standard View นะครับ ก็ ขยายออกมานะครับ ไปที่ Feature Metric แล้วก็ Keyway นะครับ จากนั้นก็ให้เลือก Bore with Square Key Bore with Square Keyway BS 4500 เนี่ยครับ ก็อันนี้จากนั้น ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ ข้างใต้ของ config เนี่ยครับ ให้เลือก 2x1 diameter 7 นะครับ กด link into library part ก็ในกราฟิกให้เลือกมุม ให้เลือกขอบข้างนอกนะครับ จากนั้นกดโอเค ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ นั้นลองหมุนไปข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นเป็นรูแบบนี้นะครับ Feature Manager T ให้คลิกขวาครับ แล้วก็ Edit in Context ให้คลิกขวา Keyway แล้วก็ Edit Feature จากนั้นใต้ของ Direction 1 นะครับ ให้ใช้เป็น Line ก็เลือกความลึกเป็น 5 มิลนะครับ กด จากนั้นให้ Open ไฟล์ของ knob ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ก็อัปเดตแล้ว มันจะเป็นรูเจาะที่ตันนะครับ ไม่ทะลุแล้วนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ fillet ครับผม